หลวงปู่เนียมวัดน้อย ตำบลโคกคราม อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เรื่องขันธ์ห้าอย่าไปสนใจมัน ขันธ์ห้าคือร่างกาย มีสภาพไม่แน่นอน ดีไม่ดี ประเดี๋ยวมันก็แก่ ประเดี๋ยวมันก็หนุ่ม ประเดี๋ยวมันก็ดำ ประเดี๋ยวมันก็ขาว ช่างมัน อย่าไปสนใจกับขันธ์ห้า มันไม่เที่ยง ให้ตั้งใจเจริญกรรมฐาน ทำกำลังใจให้ทรงตัว ให้พอดีพอดี อย่าใช้อารมณ์เครียด การเจริญกรรมฐาน จึงอย่าถือเอาเวลานั่งสมาธิเป็นสำคัญ ถ้าใช้เวลานั่งสมาธิเป็นสำคัญ ก็ยังถือว่า ยังไกลต่อมรรคผลมาก เพราะขึ้นชื่อว่าความจริง วิปัสสนาญาณนี่เขาแปลว่าความจริง ที่แปลว่ารู้แจ้งเห็นจริง ความจริง มันมีอยู่กับเราทุกขณะ ทุกขณะที่เรายังมีลมหายใจเข้าออก เราต้องรู้จักความจริง อย่าถอยหลังไปหาความจริงที่แล้วมา หรือว่า อย่าคิดข้างหน้าไปหาความจริงที่ยังไม่ถึง คำว่าถอยหลังไปหาความจริงที่แล้วมา หมายถึงว่า มองดูความเป็นหนุ่มเป็นสาวว่า สมัยก่อนเขามีความเป็นหนุ่มเป็นสาว รูปร่างเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น แต่เวลานี้มันเป็นอย่างไรก็ช่างมันเถอะ อันนี้ ก็ไม่ถูก ต้องใช้เวลานี้ และบางคน เขายังแก่ไม่มาก ก็ยังไม่ต้องไปนึกถึงความแก่ข้างหน้า คิดแต่เพียงว่า ในขณะนี้ เขาจะทรงตัวแบบไหนก็ตาม เขาก็มีทุกข์ ทุกข์เพราะความหิว เพราะความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย การปวดอุจจาระปัสสาวะ การประกอบกิจการงาน การป่วยไข้ไม่สบาย ความปรารถนาไม่สมหวัง และ ความตายจะเข้ามาถึง ทุกอย่างมันทุกข์ อันดับแรก ก่อนที่จะทำอะไร เมื่อลืมตาขึ้นมา ก็ดูกำลังใจว่า กำลังใจเวลานี้ของเรา ต้องการสงัด หรือต้องการคิด การปฏิบัติทางจิตอย่าฝืนกำลังใจ ถ้าลืมตามีความรู้สึกขึ้นมาว่า กำลังใจต้องการคิด ก็ให้มันคิด เพราะกรรมฐานทั้งหมด สี่สิบ อย่าง มีอารมณ์คิด ยี่สิบเก้า อย่าง มีอารมณ์ทรงตัว สิบเอ็ด อย่าง ชอบใจกองไหน ทำกองนั้น เวลาที่จะคิดก็เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องคิดเฉพาะกองนั้น เฉพาะกองนี้ จะเป็นกองใดกองหนึ่งก็ได้ อย่างอสุภกรรมฐานก็ได้ มรณสติกรรมฐานก็ได้ กายคตาสติกรรมฐานก็ได้ หรืออะไรก็ได้ ตามใจชอบ และให้ตัดสังโยชน์ คือกิเลสเป็นเครื่องร้อยรัดใจ พูดง่ายๆก็คือ ความชั่ว ที่เข้ามาดึงใจ ไม่ให้เข้าไปถึงความดี อันดับแรกมีสามอย่าง คือ หนึ่ง สกายทิฏฐิ สอง วิจิกิจฉา สาม ศีลพัตตปรมาส ความจริงสังโยชน์สามของพระโสดาบัน กับพระสกิทาคามี เป็นของง่ายคือ หนึ่ง ให้นึกถึงความตาย ไม่ประมาทในความตาย สอง มีความเคารพในพระไตรสรณคม สาม ตั้งใจรักษาศีล เท่านี้ ยังไม่พอ จะต้องมีอารมณ์ ต้องการพระนิพพานอีก ที่เรียกว่าอุปสมานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ใช้อุปสมานุสติกรรมฐานเข้าคุมใจ คือต้องการพระนิพพาน เมื่อจิตต้องการนิพพาน จิตมันก็คุมตัว ถ้าเป็นอย่างนี้ เราจะเข้าถึงก้าวแรกคือการเข้าสู่พระนิพพาน เริ่มเข้ากระแสพระนิพพาน แต่ยังไม่ถึงพระนิพพาน เรียกว่าเข้ารั้วพระนิพพาน อีกประการหนึ่งให้สังเกตจิต จะสังเกตว่าจิตเรา จะมีความเยือกเย็นลง คำด่าคำนินทา จะรู้สึกเฉยเฉย จะไม่กระทบกระเทือนจิตใจมากนัก การกระทบกระเทือนจิตใจ ก็ต้องมีเป็นของธรรมดา แต่ว่ามันเบากว่าเดิม มันช้ากว่าเดิม ไม่ใช่ มีอารมณ์ไม่โกรธ อารมณ์โกรธ มี แต่โกรธเบากว่าโกรธช้ากว่า อารมณ์รักยังมี ในเมื่อยังมีอารมณ์รักอารมณ์โกรธ อารมณ์หลง จิตก็ยังเลว แต่เราเลวอยู่ในขอบเขตในรั้วพระนิพพาน ดีกว่าเลวภายนอก การละสังโยชน์สามเบื้องต้น มีอารมณ์ตามนี้ คือจิตมีความสุขเพราะคิดว่า เราตายเมื่อไรก็ตาม เราจะไม่ไปอบายภูมิ ประการที่สอง จิตมีอารมณ์รักพระนิพพานมาก ตอนนี้ ยังเป็นสังโยชน์สาม อย่างหยาบ เมื่อจิตมีความละเอียด จิตมีอารมณ์ทรงตัวในกรรมบททั้งสิบประการ คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทำร้ายสัตว์ ไม่ลักขโมย ของใคร ไม่ทำกาเมสุมิจฉาจาร ไม่ดื่มสุราเมรัยไม่พูดปด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล และจิตใจ ไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม จิต ไม่คิดจองล้างจองผลาญ คือตัดพยาบาท จิตมีความเห็นตรงเฉพาะ นิพพานอย่างยิ่ง อย่างนี้เป็นอย่างกลางที่เรียกว่าพระโสดาบันอย่างกลาง ถ้าอย่างละเอียด จิตจะมีอารมณ์สงบสงัดมาก มีอารมณ์ทรงตัวนิ่มนวลทุกอย่างไม่ต้องระวัง พอเข้าถึงสกิทาคามี ความอ่อนตัวของความรักระหว่างเพศ อ่อนตัว ของความโลภ อ่อนตัวของความโกรธ อ่อนตัว ของความหลงจะมีขึ้น มันมีบ้าง แต่มีความอ่อนตัวมาก มีกำลังเล็กน้อย ไม่หนักหนา ไม่รุนแรง และในขั้นสุดท้ายปลายของสกิทาคามี จิต จะไม่มีความรู้สึกในระหว่างเพศเลย จิตจะไม่มีความรู้ในความโกรธ ทั้งนี้เพราะว่าอารมณ์ละเอียดมาก บางท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าเวลานี้ เราเป็นพระอนาคามี อันนี้ไม่ใช่ ต้องสังเกตว่า นานๆในอารมณ์สงัด จะมีความรักโผล่เข้ามานิดนึง หรือมีอารมณ์ไม่พอใจโผล่เข้ามานิดนึง แล้วก็ถูกตีกลับไป อย่างนี้เป็นพระสกิทาคามีละเอียด ต่อมา เราก็ต้องศึกษาเป็นพระอนาคามี การศึกษาทุกอย่าง เราจะทิ้งฌานไม่ได้เด็ดขาด คำว่าฌานหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด ว่าให้มันตรงตัว ให้มันทรงจริงๆต้องการเมื่อไร ต้องได้เมื่อนั้น และ ไม่ต้องไปนั่งหลับตาทรงฌาน การนั่งหลับตาทรงฌาน นี่ไม่ใช่ของจริง การทรงฌานจริงๆคือ ไม่มีการหลับตา ใช้กำลังใจ ได้ทันทีทันใด ใช้กำลังฌานช่วยระงับเป็นกำลังป้องกัน ใช้มีดดาบฟัน นั่นคือวิปัสสนาญาณ ฟันต่อไป คือ กามฉันทะ มันก็ฟันง่ายเสียแล้ว นี่ ความรู้สึกในกามฉันทะ มันจะไม่มีอยู่แล้ว เมื่อคิดถึงความจริง ใช้กำลังพรหมวิหาร คือเมตตา หรือกสิณสี่ คือกสิณสีแดง สีเขียว สีเหลือง สีขาว อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ เป็นพื้นฐาน และหลังจากนั้นก็จับอสุภกรรมฐานขึ้นมา เห็นว่าร่างกายของคนและสัตว์มันสกปรก ในที่สุดก็จับสกายทิฐิ ตัวนี้ตัวสำคัญมาก ก็คิดว่า ร่างกายจริงๆไม่ใช่ของใคร มันเป็นของโลก ชาวโลก มันเป็นธาตุสี่ ที่ประกอบเข้ามาด้วยกัน เป็นร่างกายขึ้นมา มันเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก ความโกรธก็เช่นเดียวกัน ใช้พรหมวิหารสี่เข้าตัด และใช้สกายทิฐิเข้าห้ามหัน ในที่สุด เราก็จะเห็นว่า ร่างกายของคนไม่เป็นที่ปรารถนา ความโมโหโทโส ความโกรธ ความเป็นมา ไม่เป็นที่ปรารถนาของคน เราไม่มีความต้องการอย่างนั้น อารมณ์ก็ทรงตัว จิตจะมีความเยือกเย็นมากขึ้น ขึ้นชื่อว่าความรักนิดนึง ในวัตถุก็ดี ในคนก็ดี ในสัตว์ทั้งหลายก็ตาม คำว่า รักด้วยกิเลสไม่มี แต่รักด้วยเมตตามีกำลังสูง มีเมตตา ความรัก กรุณา ความสงสาร มุทิตา จิต มีจิตอ่อนโยน ไม่อิจฉาริษยาใคร อุเบกขา วางเฉย ตัวนี้มีกำลังแก่กล้า ในเมื่อมีกำลังแก่กล้า ความรักในระหว่างเพศไม่มี ความโกรธไม่มี เราก็เป็นอนาคามี มันก็เป็นของไม่ยาก ต่อไป ก็ก้าวเข้าสู่ความเป็นอรหันต์ ตอนนี้ ไม่มีอะไรหนัก การเข้าในเขต ความเป็นอรหันต์นี่ ไม่มีอะไรหนัก เพราะเป็นการใช้ปัญญาอย่างเดียว หรือเรียกกันง่ายๆว่า ใช้ความฉลาด การเป็นอรหันต์ให้ตัดรูปราคะ คือตัดรูปฌาน คำว่าตัด ไม่ได้หมายความว่าโยนทิ้งไม่ใช้ ใช้รูปฌานและอรูปฌานเป็นปกติ คือรูปราคะอรูปราคะ เราใช้ ใช้ทุกวันทุกเวลา จะเป็นฌานขั้นไหนก็ตาม ฌานขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ ขั้นห้าขั้นหกขั้นเจ็ดขั้นแปด เราชอบใจฌานขั้นไหน เหมาะแก่กาลสมัย เวลานั่งคุยกันนี่ อย่างน้อยที่สุดให้ทรงฌานที่สอง และก็ใช้วิปัสสนาญาณดูไปด้วย ฟังคำพูดของคน ดูรูปร่างของคน ดูภายนอกไม่พอต้องดูภายใน ภายนอกก็แก่ทุกวันสกปรก ภายในก็สกปรก รวมความว่า รูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดี เรายึดไว้เป็นกำลังแต่ไม่หลงอยู่แค่นั้น ถ้าหลง ในรูปฌานหรืออรูปฌานทั้งสองอย่าง ก็ถือว่าหลงความโง่ คนโง่เท่านั้นที่คิดว่ารูปฌานและอรูปฌานเป็นของดี ต่อมา ก็ตัดมานะ การถือตัวถือตน นี่เป็นของไม่ยาก เราจะถือตัวถือตนเพื่ออะไร ในเมื่อร่างกายของเรามันก็เลว มันเป็นธาตุสี่ ที่เข้าประชุมกัน มีอาการสามสิบสองเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก เราหันไปดูร่างกายที่เป็นทิพย์ ร่างกายเทวดา ร่างกายนางฟ้า ร่างกายพรหม ร่างกายพระอรหันต์และพระพุทธเจ้า ที่ท่านนิพพานแล้ว ดีกว่าร่างกายนี้ แล้วก็จงดู ร่างกายภายในของเรา กายภายนอกมันสกปรก กายภายในเราผ่องใสไหม ต้องดูร่างกายภายในให้ผ่องใส คล้ายพระอริยเจ้าไว้เสมอเสมอ อย่างนี้ ในเมื่ออารมณ์จิตเป็นอย่างนี้ อารมณ์มานะทิฏฐิ การถือเนื้อถือตัว มันจะมาจากไหน เราคิดว่าเราดีกว่าเขา มันมีอะไรดี ร่างกายเน่า ร่างกายแก่ ร่างกายสกปรก ก็ไม่ใช่ของดี ร่างกายต้องตาย เราคิดว่า เราเลวกว่าเขา เราจะเลวอย่างไร มันเลวไม่ได้ เพราะว่ามันเท่าเขา มันเน่า มันเปื่อยเหมือนกัน เราคิดว่าเราเสมอเขา มันก็เสมอไม่ได้ เพราะร่างกายของคนย่อมคล้ายคลึงกัน แต่ว่าจิตใจของคน ไม่เท่ากัน จิตของเขา อาจจะเป็นสัตว์นรก เป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นเทวดา เป็นนางฟ้า เป็นพรหม เป็นพระอรหันต์ก็ได้ ต้องดูภายใน คือจิตใจ หรือร่างกายภายใน ก็รวมความว่า อารมณ์ตัดความรู้สึกสามอย่างว่า เราดีกว่าเขา เราเสมอเขา เราเลวกว่าเขา ตัดโยนทิ้งไป เราไม่สนใจเขา เราสนใจแต่ตัวเราอย่างเดียว ชำระกายภายในให้สะอาด ให้สวยที่สุด เท่าพระอรหันต์ ถ้าจิตเข้าถึงตอนนี้ อารมณ์จะมีแต่ความเป็นสุข จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นธรรมดาไปหมด คนที่เขาแสดงความรักในเราก็จงทราบว่า ไม่ช้าเขาก็เกลียดเราเพราะมันเป็นของธรรมดาของชาวโลก ถ้าใคร เขารักในเราก็จงอย่าดีใจ ใคร เขาเกลียดเราก็อย่าเสียใจ เขาสรรเสริญเรา ก็อย่าดีใจ เขานินทาเรา ก็อย่าสะเทือนใจ ทำอารมณ์ใจเป็นสุข ในเมื่อถึงตอนนี้แล้ว ไม่ต้องไปคุมอารมณ์ใจ อารมณ์ใจ มันจะเป็นของมันเอง หลังจากนั้น จับวิปัสสนาญาณคือสังโยชน์สิบ อย่าไปจับส่งเดชมันจะป้วนเปี้ยนไป การจับส่งเดชป้วนเปี้ยนเป็นของไม่ดี จับให้ทรงตัว หลังจากนั้นแล้วก็ปล่อยใจตามสบายสบาย ขณะที่ปล่อยใจตามปกติ ก็ดูใจ เวลาไหน ใจเราผิดจากสังโยชน์สิบบ้าง ถ้าคลาดจากสังโยชน์สิบข้อไหน ต้องถือว่าเวลานั้นเราเลว จงตำหนิตัวเองว่าเราเลว สังโยชน์ทั้งสิบประการต้องไม่มีในเรา ความจริงมันมี เราต้องทำให้มันไม่มี มันจะมี เราก็ฝืนไม่ให้มันมี มันก็ต้องสู้กันแบบนี้ ไม่ช้า เราก็ชนะ